สวัสดีค่ะ ชื่อโอค่ะ เป็นเจ้าของ Ford Raptor คันนี้ค่ะ เออจริงๆ Raptor มันค่อนข้างจะตอบโจทย์เราในการสมรรถนะต่างๆ เลือก Raptor เพราะว่าเราต้องใช้เอ่อระบบ ปกติทั้งระบบสปอร์ตแล้วก็ระบบที่แบบต้องมาลุยต่างๆอะค่ะแบบใช้ในการลุยในกิจกรรมที่เราทำ activity ในครอบครัวเรา ของพี่จริงๆก็จะใช้เสาร์อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าลูกๆพี่แล้วก็บ้านพี่จะมี activity ในการ outdoor จะไปตีกอล์ฟจะมาขี่ม้าแล้วเด็กๆ ลูกพี่เขาก็จะเป็นนักกีฬาขี่ม้า ขี่ม้ามาราธอนนะคะ ไม่ใช่กระโดดหรือจ้ำคือเราจะต้องใช้รถน่ะลุยไปในป่าในเขาตามลูกเราที่ขี่ม้าออกไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเลือกที่เป็น Raptor
สมมุติว่าวันนี้เนี่ยผมเอา Raptor อีกตัวหนึ่งแต่เป็นตัวดีเซล สองจุดศูนย์ เอามาด้วยแล้วอยากให้พี่ลองขับดู
น่าสนใจนะ
อ่า
<laughs> ซัดได้ใช่ไหม
ได้เลยครับผมเต็มที่เลย
Raptor สองจุดศูนย์ Bi-Turbo
โคตรมันอ่ะ พี่ว่าคุ้มนะ โอ้ย
สนุกมาก <laughs> เหมือนถ่ายคลิป
มัน <laughs> โอ้โห
นุ่มไหม
นุ่มนะ นุ่มนะ อ๋อ
อ่า
โอเค รถมันจะกลายเป็นเรือได้ไหมเนี่ย
มาถ้ามันไม่ลึกก็ได้อะพี่
แกนี่นะ เดี๋ยวจะโดน ขับดีมากค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่เมื่อสักครู่นี้จากที่พี่ใช้ตัว Raptor สามจุดศูนย์ วี หก เนาะแล้วพี่มาลองเปิดประสบการณ์ใหม่กับตัว
ค่ะ
Raptor สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เป็นยังไงบ้างครับไหนเล่าให้ฟังหน่อย
สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ความรู้สึกคือแบบ เวลาลงแบบ หลุมหรือว่าเจอปัญหาบนท้องถนนน่ะ เฮ้ยเขาตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะ ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวล แล้วก็ให้อัตราเร่งที่แบบโอเค
ครับ
มันเหมาะกับการที่แบบเราเอามาลุย adventure อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับพี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในรูปแบบใหม่นะครับสำหรับการใช้งานบนรถเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพี่ก็จะใช้งานแบบขับเขาเรียกว่านะบนถนนที่เป็น on-road มากกว่าพอมาลุยออฟโรดก็จะมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งก็ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็อยากจะรบกวนให้ทางพี่โอครับฝากช่องทางการติดตามนิดนึงนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ อ่าฮะ อ๋อโอเค ถ้ายังไงให้อ่าช่วยฝากให้กำลังใจน้องๆด้วยค่ะน้องน้องๆจะเอ่อขึ้นเป็นระดับอ่า ซี ไอ One Star ก็คือถ้าเราขึ้น One Star ขึ้น Two Star เราก็จะไปแข่งขันที่ต่างประเทศได้ ยังไงช่วยให้กำลังใจน้อง แล้วก็ติดต่อมาได้ที่ เอส พี สุพรรณ Hot Sport ครับค่ะ
โอเคถ้างั้นวันนี้ผมกับพี่โอนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโปรเจกต์หน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ